มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์
สำหรับลูกหนี้ธกสนะครับธกสออกมาตรการชำระดีมีคืนแล้วก็มีมาตรการนาทีทองด้วยลดดอกเบี้ยสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดหนี้ที่ค้างชำระด้วยครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องในการลงทุนและการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ธกสได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน สอง โครงการครับได้แก่โครงการชำระดีมีคืนปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับลูกค้าทั่วไปที่มีหนี้คงเหลือณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นหนี้เงินกู้โครงการที่ได้รับชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายรัฐบาลที่ชำระหนี้ตามกำหนดเวลาโดยธนาคารจะคืนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากลูกค้าโดยตรงร้อยละ ยี่สิบ ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงไม่เกินรายละ หนึ่งพัน บาทวงเงินงบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทโดยจะมีเกษตรกรลูกค้าได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านรายครับ โครงการนาทีทองลดดอกเบี้ยสู้โควิดปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับลูกค้าที่มีภาระหนี้คงค้างหรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยลดดอกเบี้ยที่ค้างชำระรวมถึงเบี้ยปรับไม่เกินร้อยละ ห้าสิบ กรณีชำระหนี้เสร็จสิ้นเป็นรายสัญญาหรือกรณีเป็นสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้และลดดอกเบี้ยค้างชำระรวมถึงเบี้ยปรับร้อยละ สามสิบ กรณีชำระดอกเบี้ยได้บางส่วนจะลดดอกเบี้ยค้างชำระรวมถึงเบี้ยปรับร้อยละ ยี่สิบ ส่วนกรณีกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล และกองทุนหมู่บ้านที่ชำระดอกเบี้ยได้เสร็จสิ้นหรือบางส่วนจะลดดอกเบี้ยค้างชำระรวมถึงเบี้ยปรับร้อยละสิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริงครับ เมื่อชำระหนี้แล้วนะครับก็สามารถรับการสนับสนุนสินเชื่อของโครงการใหม่นะครับเพื่อนำไปเป็นทุนสร้างอาชีพไปพัฒนาอาชีพสร้างรายได้โดยยื่นความประสงค์ได้ที่ธกสทุกสาขาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ